สวัสดีครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ นี่มาดูแม่น้ำสงครามนะครับ น้ำขึ้นครับ ฝนตก นี่อยู่ที่สะพานดอนยะนางมิตรภาพนะครับ ดูฝั่งนี้มั่งครับ แม่น้ำสงครามขึ้นแล้วครับ ฝนตกแฮง สะพานดอนยะนางมิตรภาพ กรมโยธาธิการ กระทรวงมหาดไทย 2543 ครับ นี่อยู่สะพานนี้ โอ้ เบิ่งน้ำขึ้นนะพี่น้องเลย น้ำกำลังไหลครับ จากทิศเหนือไปทิศใต้ครับ ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นตำบลดงเหนือครับ ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง สกลนคร ถ้าว่าฝั่งนี้ก็ดอนยะนางครับ ดอนยะนาง อำเภอพรเจริญ บึงกาฬครับ น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้น น้ำไหลครับ น้ำไหล โอ้ ดูข้างบนครับ อากาศมั่งครับ วิมานก้อนเมฆ ยางโทนครับ ยางโทน ตอนยางโทนนะครับ พอดีครับ บดพอดี บดพอดี เส้นทางสัญจรระหว่างจังหวัดบึงกาฬและ สกลนครนะครับ นี่ครับรถผมจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ แปลกตาครับใครเห็นครั้งแรกก็จำได้ครับ มันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นบกครับอันนั้น สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เพียงจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพ่อสมชายคุณศรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ